อ่ะเราเลิกงานเราไปดูตะวันตักปลาหน่อย ทำอะไรวะเนี่ย ตักปลาอีก เราเลิกงานแล้วนะเราตักได้นี่บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าอยู่ในเวลางานนะ อันนี้เราถึงเวลาเลิกงานแล้ว ไอ้ตรงนี้เราต้องตักอยู่แล้วไง เราต้องตักออกอยู่แล้วไง นี่เราตักปลาได้ปลาเยอะคลองเนี่ย ใครขับนะ ไม่ตักปลา ไม่ตักปลา
แล้ว
ฮะ ปลาไม่ตักกันตรงเนี้ย
ไว้พรุ่งนี้
อ๋อ เฮ้ยตักไปวันนี้ให้หมดเลย
ไว้พรุ่งนี้ คนจับมันขี้เกียจจับเลยเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิด จับปลาจับอะไรมันก็เคยอ่ะ
ปลาไหลตัวโคตรใหญ่เลย ปลาไหลตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่อะพี่ก็ ประมาณ10 โลได้มั้ง
<laughs>
นี่นะก็พอได้อะ นิดหน่อย
อันนี้ไว้เนี่ยนะ เอาไปแค่อันเดียวพอเนี่ย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
โอ้ใหญ่เว้ย
ก็ประมาณเกือบครึ่งโลเนาะ
ใหญ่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 มากเลย
ก็พอได้ นี่ไงแล้ว
เฮ้ย
ไม่กล้าจับนะหัว
อะไรวะ กินไหมเนี่ย
กิน
เออ ใส่บุกี้ ไปเลยนะ
เงินพวกมัน
ใส่
จะโดดออกแล้วเนี่ย
ตะวันไปเลยไม่โดนหรอก
โดดไหม
ใส่บุกี้ไปเลย ใส่บุกี้ไปเลย อะไรของมัน ไป ซิ่งไปเลย ไป ไป โอ้ย กลัวตกไงวะน่ะ <laughs> ไอ้บ้า ขี่แมคโครกลับบ้าน ไป ลงไปก่อน <laughs> ขาคอเลย เฮ้ย เอาเลย